เรามีโปรมอง เรามีโปรมอง อยู่โอเคเขาเจอ
Definitely not a defensive.
โอ้โปรมองของเรา โปรมองของเรา ยิงขายิงขาเอ้ยขอโทษ
Some fishy business in the arena as the Kingfish steal a cash out.
โอ้โหตกใจ
But will there be consequences?
ไปไหน โปรมองของเรา
The Overdogs will need to try again.
จะไปไหน
Team wipe.
They were caught chasing their own tails.
เราตามล่า เราตาม ล่าเรา
Uh-oh, only one contestant left for the Boundless.
เรามีโปร เรายิงขา เรายิงขา
The Overdogs are back and ready to avenge that team wipe.
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่งเหรอ
Our contestants need to stay light on their feet to avoid attracting some unwanted attention, as our orbital lasers event is still active.
หมดยังอ่ะ
Cash out complete, and the Overdogs just got richer.
Round.
เดี๋ยวต้องเปิดโปรเอออีนู่นหนึ่งสองสามโอเคครับผมเราเจอ สวัสดีชาวโลก สวัสดีตุ๊ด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 ไปแล้วชาวโลกตุ๊ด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 สวัสดีชาวโลกเออ สวัสดีปีใหม่ครับทุก
Get ready for a mad cash chase to the magic number.
คน
Let's watch our contestants hustle, gather, and triumph in quick cash.
มนุษย์ต่างดาวมา ทักทาย โอเค
Ah, what a winter spectacle.
วิเราโปรมา
Our contestants are ready to turn this snowy setting into a memorable showdown.
เดินเข้าไปครับผม จุ่มกับ กำแพงแล้วก็มองอุ้ยเจอ
For once, our arena hasn't been shaken or stirred.
อยู่นี่ หนึ่งเซนเข้ามาเคก็กำลัง ไปเว้า
It's a straight-up playing field for this round.
หนึ่ง เราจะไล่เก็บก่อนเก็บตัวหลังก่อน เราเจอสีชมพูตัวหนึ่ง
The Boundless bound into action, unlocking Vault one.
That's our first elimination. Our contestants clearly mean business today, Scotty.
สวัสดี ชาวโลก
This might get crazier than I expected.
สวัสดี
Gas mine set.
เขาอยู่ นี่อยู่ในบ้าน อืมเราปีนเข้าไปเราหาเจอ อุ้ย อุ้ยเอากระสุนหมดเออ มนุษย์ต่างตุย มนุษย์ตุยครับผมมนุษย์
The Overdogs are the first to play fetch.
ต่างตุยอุ้ยเพื่อนชุบว่ะขอบคุณครับ
They've started our first cash out.
ขอบคุณครับแจ่ม สวัสดี อือสับศอกไปหนึ่งที บัวขาว เราหาใหม่ ที่ไหน เขาไปทางนู้น เดี๋ยวลองตามเขาตังมันเข้าแล้วครับผมแต่สีม่วงเขามันหลุดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอามีโปรมอง เอามีโปรมอง โอเคผมแก๊สใหม่
Gas! Arming a mine!
เฮ้ย มันอยู่ได้ปะ เขาอยู่โอเคเขาเจอ
Great move there by the Boundless, stealing that cash out.
อยู่ในห้อง
Definitely not a defensive strategy.
โอ้โปรมองของเรา โปรมองของเรา ยิงขายิงขาเอ้ยขอโทษ
Some fishy business in the arena as the Kingfish steal a cash out.
โอ้โหตกใจ
But will there be consequences?
เฮ้ย ไปไหน โปรมองของเรา
The Overdogs will need to try again.
จะไปไหน
Team wipe.
They were caught chasing their own tails.
เราตามล่า เราตาม ล่า เรา
Uh-oh, only one contestant left for the Boundless.
เรามีโปร เรายิงขา เรายิงขา
The Overdogs are back and ready to avenge that team wipe.
อุ้ยอุ้ย ถอยก่อนถอยก่อน ขอบคุณครับ โปรมองเราโอ้ยอุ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 ้ยขอโทษ
Pat here.
ขออนุญาตหนีก่อน เยอะจัด โอ้เรา
It's in! The Kingfish make a bold statement with the first cash out of the match.
โอเคเราได้ ตังค์เพื่อนเราไปแอบ แอบเอาให้เรา โอ้เป็นโปรโกงครับผมมาไปสู้กับโปร เราเห็น <laughs> ของดีจัดเลย สวัสดีครับไปไหน เออตากากาศ โอเคเขาตีกันอยู่ มันไม่ฮิวหน่อย
The Overdogs are breaking at Vault two.
ขอบคุณครับ เขาแต่ว่าเขาจะ report เราไหมอ่ะเขากลัว เราเจอ บนบ้าน เรามีแก๊สใหม่วะ เมื่อกี้เรานี่ไปเด้อ เราค่อยตีกันอยู่ อุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนโอ้เราผิดเรามีมองแล้วครับผมเราไม่เห็น เราไม่จุบเราอ่ะ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน อยู่บนบ้านครับผมสามตัว แป๊บนึงนะ เมื่อเราไปชุบนายไม่ได้ป่ะ เอ็น
Cash out in progress thanks to the Boundless.
เราชุบได้ไม่ได้ป่ะเพื่อน sorry นะ เราเจอ สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวโลกอือทำอะไรของกูเนี่ยอ๋อยกดออกก่อน สวัสดีชาวโลก สวัสดี สวัสดีชาวโลก สวัสดี โอ้ยิงฟรีจะปอด
The Overdogs are holding on by just one paw out there.
โอ้ยโปรมอง
Only one contestant left.
<laughs> ยืดได้เพื่อนยืดได้เออเขา เหลือตัวหนึ่ง
A team wipe mishap for the Boundless.
ตัวใหญ่
Hopefully they're not reboundless, Scotty.
โอเคกดยึดเลย
I just got word from our producers that we're about to launch an event.
ผมยึดเองผมยึดเอง
Our contestants better buckle up.
The Kingfish have opened a can of worms here with a great steal.
โอ้ยผมโดน โอ้โหเยอะจัดเลย
Jump pad ready.
Our state-of-the-art laser is now active and will punish any contestants who are standing still.
แล้วก็ โอ้ โอ้มันเยอะเกินเพื่อน
Chop chop.
อ้า เราโดนแซนด์วิชกับโอ้โหเราเออโปรมองมันโกงจัด โอ้โหเขาบอกว่า
Misfortune for the Boundless. Team wiped.
เขา report แน่เลยว่าเรา
That's right. I guess they have limits after all.
มันโปร แต่ลืมไปครับผมผมเอาดีคอนมา
A long-awaited return to the arena for the Kingfish.
โอ้แรงมาก ความโกง เหลือตัวหนึ่งเหรอ
Our contestants need to stay light on their feet to avoid attracting some unwanted attention, as our orbital lasers event is still active.
หมดยังอ่ะ
Cash out complete, and the Overdogs just got richer.
อยู่ไหนเพื่อนเรามา เราไม่ชุบอยู่ เรายิงเพลินจนลืมเพื่อน นี่เขาไม่ไม่อยู่แล้วครับผมเขาไปละพูดตุยต้องไปเอาตังค์
A new vault just appeared. Let's see who grabs that cash.
สวัสดีชาวโลกชาวโลกเรามา
The Overdogs are re-entering the arena.
เรากระโดดขึ้นมาก่อน
The Boundless will need to reboot. Team wiped.
That could have an immeasurable impact on the round.
เดี๋ยวต้อง เปิดโปเออ อีนู่นหนึ่งสองสามโอเคครับผมเราเจอมีเว้าสีม่วงอยู่เว้าสามครับผมสามตัว เอาไปตุยสีพูพูกันดีไหม เราแก๊สมาครับผม
The Overdogs are opening Vault three.
เราของดี ไป ที่มันมืดจะมองเห็นเคยด้านบน ใครโดนแก๊สเราไหม
Jump zone here.
สวัสดี หลังคา ผมยิงไม่ได้เขาเอาตังค์ไป แล้ว
We've reached the end of this game show event.
Outnumbered, but not outplayed, the Overdogs' last contestant is showing great resilience out there.
ว้าวไปไหน ไปไหน
The Overdogs have a cash out in the works.
นายจะไป ไหน นายจะไปไหน เรามีโปรอยู่ <laughs> ระยะแปดล้านเมตรเราเห็นนะ เราเห็นนาย
Boundless are re-engaging.
โอ้โห
The Overdogs are ahead of the field.
เราจะไปเอาตังค์ไปไหน
Halfway through, and the mayhem continues. Don't blink, folks.
That's for sure, Scotty. The atmosphere is charged with anticipation as we continue this epic battle.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนปาด เขามาปาดผมโอ้เพื่อนช่วย ด้วยเราโดนแซนด์วิช
Yikes, team wipe for the Overdogs. A successful kingfishing expedition in the arena as they steal a cash out. The Kingfish have grabbed the lead.
เดี๋ยวผมจะเกิดแล้วผมจะเกิดแล้วแข็งใจไว้เพื่อนโอ้โห ขอบคุณครับ
The Overdogs have returned to the arena.
สีอะไรมายึดอ่ะ สีชมพูสีชมพูโอเคสีชมพูได้
They're unstoppable right now.
โอเคเราได้อีกรอบ
The Boundless just stole a cash out.
ท้าย โอ้มันมันเยอะแยะครับผมเรายิงไม่ทันมันเยอะเกิน เราตีกันตั้งแต่เดี๋ยวเรามือที่สาม เพื่อเราไปยึด ว่าเราเกิดไกลมาก โอ้ยิงไม่โดน <laughs> มันไกลไปครับผม
Zipline time!
ไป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 
The Overdogs will need to reboot. Team wipe.
They've been made a cat's paw.
รถติด
The Overdogs are back in action.
โอ้ไปก่อนไม่ได้ไปก่อน
Bingo! Cash out nabbed by the Boundless.
ขอบคุณครับเพื่อน มันเยอะเกิน
A tough spot for the Boundless, as they are down to their last contestant.
เขาอยู่ ไหม มันมาหาเรา เขาถอยเขาถอย ที่เรา ไล่เก็บก่อนหนึ่ง
Oh, a new vault! This is going to get very interesting very fast.
อยู่ล่างเหรอ อยู่ล่างครับผม
The Overdogs are opening Vault four.
ผมอยู่เขาอยู่กันครบเลย
Drop the mine!
เขาโดนแก๊สผมปะ
Arming a mine!
ไม่โดน โอ้โดนไฟ ฮัลโหลครับอยู่ไหนกันอันนี้เปล่า เขาตังมาแล้วนี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าเห็นเรานะอยู่ไหน วิ่งวิ่งนะ
Cash out in progress thanks to the Overdogs.
โดนแน่ นี่ไง
Great comeback by the Overdogs.
ไปไปไป เราไป หาเอาเงินคืน
Nothing is stopping them at the moment.
The Boundless stretch their limits, stealing a cash out with ease. A setback for the Boundless. Can their last member avoid a team wipe? Complete team wipe for the Overdogs.
อุ้ยโอ้โหเพื่อนเหลือตัวท้ายยึดก้อนยึดก้อนเพื่อนแอบยึดป่ะเพื่อนแอบยึดป่ะ ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเกิดเดี๋ยวเราเกิด สวยสวยสวย
The Overdogs are respawning and are ready to show us a new trick or two.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
And the Kingfish surge ahead.
Deploying a surprise. Mine the mine!
เดี๋ยวเรารอเรามอง ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
Our contestants will need to stay focused out there. Another minute to go.
เขาเจ็บเขาเจ็บเขาโดนเขาโดน แก้ผมเอามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเคลียร์มุมดีจัดโอเคเราขอกัน อยากได้ตังค์
Time is running out. Only thirty seconds on the clock.
โอ้ยชิบหายแล้วเขาได้เงิน โอ้โหชิบหายแล้วไม่ได้โอ้ไม่นะ
Ten seconds.
โอ้ my god เอ
That's the final whistle, and the result is in.
อว่ะโอ้เขายึดเขายึดได้ยังไงวะ ติดอะไรไม่รู้ อ่าไปก่อน
That's a wrap for now, and even though the battle was virtual, our contestants' newfound fame is real.
โอเคครับผมยิงยิงเรายิงโหด <laughs> ยิงโหดมันโกรธโปรไม่เป็นไร เมื่อกี้เขายืนแล้วผมเมื่อกี้มันยิงน่าจะยิงคนละตัว โอ้ว้าว damage น่ากลัวจัด แล้วมันความโหดของ การเปิดโปรครับผมเปิดมองโหดมาก